นะคะก็เลยถือเอาวันเมื่อวานนี้แหละค่ะเป็นวันทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้องละครถึง3เรื่อง3รสด้วยกัน
ครับ
บรรยากาศจะชุลมุนวุ่นวายแค่ไหนไปดูภาพกันดีกว่าค่ะ ก็ไปทำพิธีกันที่ช่อง3หนองแขมนะคะดาราเห็นไหมคะ
ครับ
เยอะแยะจริงๆปะปนรวมกันจนแยกไม่ออกเลยว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องไหนนะคะแต่ว่าที่เห็นเด่นๆเลยเนี่ยก็ต้องเป็นพี่หมิวกับพี่อ๋อมสกาวใจค่ะมาในชุดของพีเรียดนะคะประกบคู่กับพี่วิลลี่กับพี่นกฉัตรชัยในสู่ฝันนิรันดรของผู้จัดพี่ไก่วรายุทธนั่นเองค่ะ ก็เป็นการกลับมาร่วมงานกันในรอบ10 ปีของพี่หมิวกับพี่วิลลี่นั่นเองนะคะ
โอ้โห 10 ปีเลยนะฮะ
ถูกต้องตั้งแต่ยังเป็นโสดๆกันเลยทั้งคู่ <laughs> เรื่องที่2นะคะอเวจีสีชมพูของผู้จัดพี่แหม่มทิติมาค่ะก็ได้พี่ปอทฤษฎีเป็นป่าดันให้กับน้องจ้าจิตตาภานั่นเองนะคะส่วนเรื่องสุดท้ายค่ะทองเนื้อแท้นะคะ ของผู้จัดพี่กล้วยปรารถนาค่ะก็ได้พี่ก้องสหรัฐกับพี่เบนซ์พรชิตานะคะที่กำลังโด่งดังจากไร่ริษยามาคู่กันและ
ครับ
ครับ
ก็เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของช่อง3กับบอยพิษณุหรือว่าบอย AF นั่นเอง
ครับผม
อันนี้คือเป็นลีลาผู้จัดนะคะเวลาจะมาถ่ายรูปทีเนี่ย
เรียกถ่ายรูปเพราะว่านักแสดงเยอะมากไง
ต้องเป็นแบบนี้ สู่ฝันทางนี้เนื้อทองเนื้อแท้ทางนี้อะไรอย่างนี้เหมือนกรุ๊ปทัวร์ดีๆนี่เอง
ใช่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่างานนี้นะคะคนที่ขายดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่ดาราค่ะ
ใครฮะ
เป็นป้าแจ๋วยุทธนา
ป้าแจ๋วเหรอ
เพราะว่า
ครับ
ทำไมฮะ
กำกับ2เรื่องเลยทั้งทองเนื้อแท้และก็เวจี
อ๋อ
ใช้งาน
สีชมพู
นึกว่า
คุ้ม
นึกว่าอะไร
ใช่ใช่คือขาย
เหนื่อยเลยนะฮะ
คนเขาเก่งคนเขาเก่ง
ดีมากฮอตมากเลยแต่ว่ามีการสัมภาษณ์นะคะดาราแต่ละเรื่องจะมีใครบ้างยังไงไปฟังกันค่ะ
ฮะ
พี่อยากให้หมิวเล่นกับพี่นกก็อยากให้พี่หมิวเล่นกับพี่วิลลี่ก็อยากให้พี่หมิวเล่นกับดอมก็อยากเอ๊ะจะหาเรื่องไหนที่มันเจอกันได้ขนาดนี้อ่านเรื่องนี้โป๊ะเลย มันเป็นรักโรแมนติกซึ่งสวยงามแล้วก็เป็น จินตนาการของคนเขียนบทแล้วก็นานๆเราจะได้คุณแตงโมที่เขียนสี่แผ่นดินเขียนในฝันเขียนอะไรรัตมณีเขียนอะไรมาให้เราได้เขียนเรื่องนี้
ได้เจอกับหมิวกับพี่นก เลยนะฮะแล้วก็เป็นครั้งหนึ่งที่บอกว่าถ้าเกิดได้รวมกันขนาดนี้แล้วเนี่ยอยากเล่น บทอันนี้ก็ต้องให้หมิวเป็นคนช่วยดูแลครับ บทเล่นเป็นกวินครับ เป็นเพื่อนหมิว ในปัจจุบัน พี่นกเล่นเป็นอะไรครับ
เล่นเป็นหลวงพิพิธราชเสนาทำกันบ้านมาแหม ขอบคุณมากเลย อยู่ยุคอดีตครับ ยุคธนบุรีครับ 233 ปี นี่
จริงอยู่ในยุคปัจจุบันค่ะแล้วก็ได้เข้าไปในอดีตก็ได้ไปเจอกับพี่นกนะคะเป็นเรื่องราวของความรัก ซึ่งมันเป็นความลึกซึ้งความโรแมนติกแบบละครแบบของพี่ไก่ตั้งแต่เรื่องนี้อุปสรรคแบบไหนเดี๋ยวลองดูก็แล้วกัน
แล้วเมื่อกี้เห็นถ่ายรูปคู่กันทำไมไม่ยอมเอาแก้มชิดกันเขาแอบเขินคิดอะไรอยู่หรือเปล่า
พอดีเหลือบไปเห็นแม่น้องจ๊ะ ยืนแบบกำกับอยู่ผมก็เลยแบบว่า ก็ ครับต้องเข้าทางผู้ใหญ่นิดนึงครับ
น้องจ๊าบรับบทเป็นหนูตุ่มอะค่ะ ก็จะเป็นเด็กแบบแก่นๆเซียวๆแล้วก็ ติดพระเอกมากเลย
ผมเป็นน้าครับเป็นคนรุ่นเดียวกับแม่เขาครับ
จะติด ก็คือแก่มากแล้ว มันเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับแบบเป็นความรักที่ไม่น่าจะมาลงเอยกันได้อะค่ะ ตามชื่อเรื่องนะคะอเวจีสีชมพู มันก็คือความทุกข์แต่เป็นความทุกข์บนความสุข
ครั้งแรกครับใช่ครับ
ก็ดีใจครับ อยากร่วมงานกับเบนซ์มาตั้งนานแล้วฮะ นี่
เป็นคงต้องเตรียมถังน้ำตาค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ท่าทางจะเศร้าน่าดูเหมือนกัน แล้วก็ไม่ถนัดร้องไห้ซะด้วย เดี๋ยวจะต้องลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
แนวดราม่าเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
มีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมบ้างไหมคะ
ก็เห็นร้ายมาหลาย ๆ เรื่องติดกันนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสงสาร แล้วก็เป็นแบบคนดีมาก ๆ เสียสละให้น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องคอยติดตามนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะเศร้าได้ถึงขนาดไหน
อีกเรื่องหนึงที่อยากจะฝากก็คือฝากให้ทุกคนช่วยดูแลโลกเราด้วยนะครับ โลกร้อนมากแล้ว
อ่ะยังไงก็อย่าลืมดู